คั่วพริกคั่วหอม เพื่อจะเตรียมไปซุปหน่อไม้จ้ะ มื้อนี้เราได้สองเมนู อันนี้นึ่งน่องไก่สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็อูหน่อไม้ที่อูไว้ถ้าซุปเนาะ ไป เดี๋ยวพริกสุกแล้วเราสิไปซุปกันจ้ะ หลังจากที่เรารอหน่อไม้เย็นแล้วก็รอพริกที่คั่วพริกเย็นน่ะเนาะจ้ะเนาะ เราก็มาหั่นผักถ่า ซุปหน่อไม้อ้อมช้อยมื้อนี้อ้อมช้อยเน้นสะระแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าสะระแหน่เราหลายจ้ะ สะระแหน่อยู่สวนหลังบ้านหลายเนาะ มีสะระแหน่ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็หัวหอมแดง หัวหอมแดงนี่ใส่เทิงสุกเทิงดิบ อันสุกนี่ก็คืออันที่อ้อมช้อยเอาไปคั่วใส่กันกับพริกเนาะจ้ะ แล้วก็ต้นหอม มื้อนี้บ่ได้ใส่ผักชีหอม เพราะว่าบ่มี <laughs> แล้วก็บ่ได้ลงไปเก็บเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเด้ ถ้าช่วงใดที่มีใบหว่านไฟ อ้อมช้อยก็สิไปเอาใบหว่านไฟมาใส่ แล้วกับหัวหว่านไฟเนาะจ้ะ เพิ่นจะหอมเด้ เข้ากันเด้จ้ะ หว่านไฟเนาะจ้ะเนาะ ผักที่เราสิเตรียมใส่ซุปหน่อไม้ บางคนมักโหระพาก็หั่นโหระพาใส่ไปนำก็ได้คือกัน ตอนนี้พริก กระเทียมหอมเฮา หัวหอมเฮาก็สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่เอาคั่วไว้ ตำพอบุบๆ ละ หน่อไม้เป็นอาหารที่แบบว่าเผ็ดง่ายที่สุดเด้พี่น้อง หน่อไม้ส้มหรืออิหยังซี้ เวลาเราสิซุปสิแกงเนาะจ้ะเนาะ โอ๊ย สมัครบักพริก อ้อมช้อยคั่วประมาณหนึ่งก่อน เดี๋ยวสิตักออกซะก่อน ซิมเบิ่ง ถ้าบ่เผ็ดจั่งสิเพิ่มลงไป เพราะว่าเรากินเผ็ดหลายออกฮ้อนท้อง ตักออกจักหน่อย ถ้าบ่เผ็ดจั่งใส่ใหม่ หน่อไม้ที่ต้มไว้แล้ว หน่อไม้สด หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดเด้อจ้ะ เส้นน้อยๆ อ่อนเอเหล่ดีดี ทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีป่าสาธารณะดอกจ้ะ ผู้ใดบ่ปลูกก็บ่ได้กิน ก็ต้องได้ซื้อ คืออ้อมช้อยนี่ล่ะ อ้อมช้อยก็ได้ซื้อคือกันเนาะจ้ะเนาะ ผงนัว ปลาแดก น้ำปลา เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า